สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า Mazda สอง Skyactiv เข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับสี่เส้นใช้งานในชีวิตประจำวันเน้นยางนุ่มเงียบรีดน้ำดีระยะเบรกสั้นนะครับแนะนำตัวนี้เลย NEXEN Enfila เอส ยู สี่ ขนาดเดิมตรงรุ่นนะครับเป็น หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับผมลูกค้านะครับเลือกใช้เป็นตัวยาง NEXEN นะครับรุ่น เอส ยู สี่ ตัวนี้แนะนำนะครับเกาะถนนดีทั้งทางเปียกและทางแห้งนะครับและที่สำคัญนะครับตัวยางนะครับมีประกันยางให้ด้วยจากการใช้งานนะครับบาดเบียดบวมแตกระเบิดเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ทันทีนะครับในหนึ่งปีหรือ สองหมื่นห้าพัน โลสำหรับลูกค้านะครับที่รับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์ NEXEN ไม่ว่าจะเป็นขนาดใดรุ่นใดนะครับที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองครบสี่เส้นนะครับรับบริการนะครับติดตั้งถ่วงล้อเติมลมไนโตรเจนและตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับใช้งานยาง NEXEN ในชีวิตประจำวันอยากได้ยาง NEXEN ขนาดใดรุ่นใดนะครับหรือจะใช้กับรถยนต์รุ่นไหนปีไหนเราโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ